ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยฝึกทหารใหม่ ศาลารวมพลเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ โรงนอนดูดวิญญาณยิ่งกว่าอะไร ห้องอาบน้ำหรรษาอาบภายในห้าวินาที ห้องน้ำอลเวงเข้าอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ตื่นเช้ามาออกกำลังกายและวิ่งเพื่อลดไขมันส่วนเกิน กินข้าวพร้อมตั้งฉากกล่าวคำปฏิญาณตน ฝึกยาวไปในแต่ละวัน ปืนที่เราถือคือปืนทาโวยี่สิบเอ็ด ฝึกดูแผนที่และเข็มทิศเพื่อเพิ่มความรู้ในสมอง การพรางตัวยิ่งกว่าหมอลำซิ่ง เสาร์อาทิตย์เทสร่างกายเพื่อเป็นพลล่ม ว่ายน้ำสนุกยิ่งกว่าอะไร <laughs> อย่างงัว รับธงเป็นวันที่ทรมานที่สุด ทหารทุกคนจำวันนี้จนวันตาย ไหวไหม ไหวสิ ได้อยู่ ถ่ายรูปนิดนึง ผ่านไปหนึ่งเดือน ญาติมาเยี่ยม ยิ้มหน้าบาน โชว์ญาติว่าฝึกอะไรมาบ้าง อ้าวยาวไป ปังปัง จะกลับบ้านแล้วต้องมอบหมวกได้เสียแล้ว ลาก่อนหน่วยฝึกทหารใหม่พร้อมขึ้นกองร้อย เทสร่างกายพลร่มก็ฝึกต่ออีกหนึ่งเดือน เสาร์อาทิตย์หาปลากัน ว่างๆ ออกทำความสะอาดรอบหน่วยฝึก สงกรานต์เราอยู่นี่ไม่ได้กลับบ้านเลย งานราษฎร์งานหลวงเราไปทุกที่ วันวิเศษขอเนื้อย่างสักวันหนึ่ง เป็นทหารได้กศนด้วยเด้อ ขอแอปแบลสักหน่อยละกัน ฝึก อาร์ ดี เอฟ เดินยาวไป เท่ไหมล่ะ เออสิ ชุดพร้อมรบ อาร์ ดี เอฟ ยิ่งกว่าสงคราม บอกเลย จากนั้นก็เอ่อวันธรรมดาของทหารหรือของ ปืนที่ใช้ในการฝึกก็คือทาโวยี่สิบเอ็ด ก่อนจะปลดเนื้อย่างเลี้ยงรุ่นน้อง ปลุกความเร่าร้อนในตัวคุณ พ่อครัวตัวแซ่บ จะปลดแล้วขอลาพักสักหนึ่งเดือน รุ่นราวรุ่นบกร้อยสองทับห้าแปด ไม่มีอะไรบอกเลยว่าครูฝึกหล่อมาก รุ่นเราปลดแล้ว ไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย